สวัสดีครับผม มาพ้อกันอีกเช่นเคยครับมื้อนี้
เดี๋ยวไปทางน้องกูอยู่
พากันเฮ็ดแนวกิน
บึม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 
เมนูเด็ดมื้อนี้พี่น้อง อ่อมต่อพี่น้อง กับขาวลังวัง กับโยแท็กทูพุ่น
มื้อนี้รอดตายมามันเลยมาหาหมู่
มื้อนี้รอดตายมามาหาหมู่ ไปเอาแนวแก่เนี่ยนั่นลิ้นเนี่ยด่วน
อันว่าสิไปถ่ายกล้องให้แหม
ไปพี่น้อง
ไปเป็นไอ้
เมนูเด็ดมื้อนี้ไปเฮ็ดให้เบิ่งครับผม
โปรดิวเซอร์ให้มามื้อนี้ไหม
มาพี่น้อง
มันก็บ่เห็นหน้าคน
เอาก็บ่เฮ็ดไทยเห็นหน้าไหม
โอ้เอางั้นบ่
เอาอันไฟ
เมนูบ้านๆเมนูบ้านๆ
บ่แม่นเอาไฟพร้อมเอาไฟส่องไฟเนี่ยส่องไฟใส่หน้าคนเนี่ยแบบว่า เข้าฉากกันนะ
ให้มันออกสีขาวง่ายดิ
ไฟมันต้องเทมันแดงนี่
แหมกูเขียวก็ให้ไปว่าเราเนี่ย ก็ไฟอาจารย์บุญนะครับเด้อ ฮัลโหลครับ
เมนูบ้านๆพี่น้องอ่อมต่อมื้อนี้ ใส่เลย
เน็ต ผมไม่มีนะพี่
ใส่เลย
โอ้ยแต่กี่เปอร์เซ็นต์
เนี่ยพี่น้องแนวแซ่บ ปลาแดกบอง ปลาร้าปลาร้า ว้า ใส่เข้าไปผงนัวบ่ต้องตวงใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่บ่รวดน่ะใส่
ถ้าใครผมก็ไปแย่นั่นนะ
โยนไก่ใส่หม้อไหม โยนเลยแม่หมู ถิ่มไปเป้งเด้งเออถิ่ม
นี่วะ โอ้นี่ใส่อะไรพี่น้องเดี๋ยวมันจะปรับยาก ของเข้มของเข้ม นี่ เฮ็ดให้รสชาติเข้มข้นพี่น้อง เมนูอ่อมของเรา ว้า เบิ่งกันนี่แหละครัวบ้านๆไม้ไผ่ครับพี่น้อง
ครับกาคือบ่เปียกเลย
กับเตาน้ำมันเขาคือเก่าละ ง่ายดี จังหน่อยก็ได้ยินแต่เสียงเตาน้ำมันนะจังหน่อยนี่
นี่นะตัวอ่อนต่อนะครับพี่น้อง
มาได้พี่น้องนะมา นี่ครับเมนูของเรา นี่คือเมนูเด็ด แซ่บ
คือเอากับพี่น้องผมบอกกับทีมงานที่ตาแขกคือเอาละครับ
วนๆมี เรียบร้อยไปแล้ว
ยามเนาะพ่อผม เดี๋ยวกันบ่
คักกว่าหยัง โอ้ บ่มีแต่ลูกโดดเนาะ
เห็นบ่เนาะ
เอาพริกแห้งใส่ตัว
แม่ไปตำใส่หมดเลย รอแป๊บหนึ่ง มาครับพี่น้อง ไฟเริ่มแฮงกว่าคนแล้วนะ พักมาเนาะ เพราะว่าเขานึ่งสุกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ลงไปต้นหอม คั่วบานๆ นึงก็แล้วพี่น้องมา ขออนุญาตใส่มือนะครับผม
โยมแลงไปหายิงปลามาเห็นมันปลาเด้อ พริกแกง 2 กิโล
ไปยิงปลายังว่าไปยิงซุมื้อได้ยังบ่ขึ้น
โอ้ย เจ้าแก่กว่า
บ่เป็นคมเซียนได้บ่ยังงอกขึ้นมาบัด
แม่งผักบ่ได้เฮ็ดตัวนี้
ว่าไปหยัง
ว่าไปหยัง
เฮ็ดได้ล่ะ
เฮ็ดได้จังหน่อยเด้อ
ถ้าเพิ่นหนึ่งปลาเพิ่นก็ใส่เป็นกำดอก
ฮะ มาแล้วติ มาพี่น้องมา นี่แนวแก่
คือเก่าครับพี่น้อง
น้ำเนี่ย
40 ดีกรีก็บ่ตัว ยี่ห้อนี้ผู้ใดเป็นคนปรุง
บ่มีไผตัว
เห็นผู้ตกปลาแรงแต่ครบหน่อยผู้จะไปไต่อยู่
พี่น้อง ใกล้จะได้กินแล้วครับ เดี๋ยวพาไปกินข้าวแซ่บๆ กันนะพี่น้องเอ้ย ใส่ลงไป ใส่ลงไป เมนูบ้านๆ พี่น้องแม่ อ่ะ เอา เดี๋ยวไป ออกไปล้าง เออ คักไปพี่น้อง
เมนูมื้อนี้ก็อ่อมต่อนะครับพี่น้อง เอามาสดๆ มันๆ ครับ นี่ก็หั่งมาแย่ครับ สั่งเบิ่งแล้วก็แกะลูกแล้วก็ได้ประมาณ 6 ขีดครับ มันขายมาแพงครับ กิโลละ 1,000 กว่าบาทนี่แหละ คันมีสักได้ล่วงหน้าได้ครับ
เรียบร้อยครับผม ไปครับผม ไปกินนำกันครับผม เอ้ย เอาผักใส่มาใส่ดิ ลืมอบ ลืมผมอมๆ จักหน่อยมันรสชาติกลมกล่อม
ใส่บีกับผักกาดดอกแท้บ่ได้ผมเลย
มาซิม
บอกเนี่ย
มาซิมนะ
โอ้ย แซ่บละ เอาไปซิมได้เห็นแล้วกิน นี่ของบ่มั่นใจไปซิม
โอ้ย บ่มั่นใจบ่ได้ดอก เจ้าของกินเองเนาะ แซ่บ
มีสูตรปรุงคือหยังกันน่ะเด้ออาจารย์เด้อ
ว่าบ้านๆ เนาะ เออ ยังกัด โอ้ย เอาละครับ น้ำสีเมดนี่จาก ไม่อยู่บริหารข้าวเจ้า กินกับข้าวเจ้าได้พี่น้องเออ
บัดนี้ก็ง่ายเงี้ย
ง่ายเงี้ยได้บัดฝนตกห้ามมาแล้วเนี่ย
ไม่ไปกินได้พี่
มันแคบ
มันแคบ
เอ้ยพูดแล้วเออ
หมดมันไหล
ไปพี่น้อง
บ่ยาก
พี่น้องมือนี้มีเมนูเดียว กินเขา มากินเขากันครับผม ก่อนจะกินเขากัน ขออนุญาตนะพี่น้องนะ ป๊อกแป๊ก นี่ ผู้เดียวครับผู้เดียว เมื่อพอดีพี่น้องโอ้ โอ้สลัดมันอ่างคน ลาดลาวมา มาพี่น้องมา ออมตัวครับมือนี้ จับแซ่บเหมือนกันครับผม
ออมตออมตอ แม่นออมปอ ออม
อ่ะพี่น้องขออนุญาตกินเขาครับผม
สุกก็มีไงบ่ได้พี่น้องมันฮ้อน
สดคำใหญ่ไว้เขาก็ฮ้อน อ้อมก็ฮ้อน เบิดไปชิงมากๆครับมื่อนี้
เงียบมันแท้เงียบมันแท้เพิ่นสิขายได้บ่
จัก เขาก็ฮ้อนพี่น้อง เออหูห่าหูห่าข้างนึง
โอ้
เปิดไฟได้ไหมมันมีปลั๊กเปิดใช่ไหม อีกหนึ่ง อีกหนึ่งเออติดแล้ว
อันแม่อยู่เฮียนเคยมีพัดลมบ่ก็หึ
หัวใจที่ไหน
เฮ้ยแต่เนี่ยมันบ่หวนมันกูหวนผู้เดียวกูไหม
มันมีสองสี สามสีอยู่ด้วยนี่ นี่พี่น้อง เอ้ยมีหนูเด็ด
นี่ครับพี่น้อง กับบ่ได้เบ้ยกินออมตัวนี่ซานี่เกิดมานี่เสียสายเกิดได้ครับ
คิดอย่างเดียวพี่น้องกินกับข้าวเจ้าข้าวสวยเนาะเขาเอิ้นนี่ครับออมต่อ
หายาก
มาพี่น้องมา แซ่บๆน้ำกันครับผม
ทีมงานกีตาร์แห่ให้ตัวแล้วครับ
โอ้ยเฮียครับ ปีนี้ครั้งแรกครั้งแรกครับผม
มันก็
มันห่อนเลยวะ
เสียบก็หลาบง่วงตัวนี้
น้ำปลาใส่น้ำปลาจ่อ
จ้ะ
บอกแม่กูมั่วเลย
เออ
ผู้ใดมักเข้มเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยครับผม
ปลาแดกตัวเป็นตอนเป็นตอนตัวมีบ่
มีเขา
อันนั้นแห้งเสียบครับเป็นปีดิบ
พี่น้อง
อยู่ใจนี่
มามาครับผมมา เจ็บเสียเหมือนกันครับผม
อาหารแบบนี้นี่ตั้งแต่ฮ่องเต้ก็หากินบ่ได้เลยครับ
อาหารในวังบ่มีคนได้กินหรอกครับพี่น้องแบบนี้ ไม่ว่าในวังแบบ แต่หมู่ช่องดีๆดังๆอ่ะก็บ่ได้กินครับ แบบนี้หากินยาก มีแต่ช่องลาวๆแบบนี้นะครับพี่น้อง คำใหญ่ๆพี่น้องมา
ถึงฤดูกาลล่าสั่งได้นะครับพี่น้องเอฟซี
ทีมงานชายโสดพี่น้อง บ่มีลูกมีเมียจักคนอยู่เลย กินแล้วเมาแล้วก็นอนครับ
โอ้ บ่แม่นหรอก
โอ้ ผู้ใดมักเข้มเด้อพี่น้องเด้อ เอา ผู้มัก
พอดี
แซ่บหลายพี่น้อง ตรงเนี้ย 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 เนี่ย เฮ้ย คักแน่พี่น้อง ว่าสิผัดอะ ว่า อ้ายว่าลองออมมึงเปียงมันว่า ก็เลยได้เฮ็ดออมครับพี่น้อง
แบบนี้โอเคกว่าเลย
ตอนผัดมันกินกับข้าวเจ้าข้าวสวยเฮามันได้สบายแล้ว
นี่กินหมูแล้ว
งาตะไคร้ แบบหลายพี่น้องเอ้ย มา แซ่บๆ นำกันครับผม
โอ้ ได้ ได้ อย่าลืมฝากติดตามช่องแล้วก็กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ด้วยครับพี่น้อง
มาพี่น้องนะ
ถ้ามักกดได้ครับผม บ่มักกดผ่าน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องเด้อ มากินข้าวนำกันครับผม คนอยู่ในหม้อครับผม เอ้ย บ่ได้ตักออกทีเดียวเด้อพี่น้อง มีเมนูเดียวมื้อนี้ เริ่มลิ้นพันแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ผมก็อยากกินข้าวก่อนครับผม นี่แหละครับ กับมันโยแทททูกับข้าวหลังวังคือเก่าแล้วครับ ตามสหายครับผม ลูกเมียบ่มี กินได้ตลอดพี่น้อง ขอโทษขออภัยผู้ใดที่บ่มักกินต่อ
เนี่ยกินปลาทู
อย่าดราม่าเด้อครับผมเด้อ มากินข้าวนำกันพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ก็ขอคำว่าสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปของหมูน้อยนะครับผม
กดติดตาม กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับผม บ๊ายบาย